เพราะว่าถ้าเกิดเขาพุ่งมาเนี่ยผมหมายที่หน้าอาจจะเพราะมีปฏิกิริยาที่เขาจะกระตุกตัวออกได้บ้าง แต่ในกรณีที่หมายหน้าไม่ได้เขาเขากาดแน่นพุ่งเข้ามาเต็มที่เนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการป้องกันมีดไม่ถึงตัวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงสูงมาก คนที่ใช้ดิ้วจำเป็นต้องอยู่ในการ์ดที่มั่นคงและรักษาระยะ เพราะถ้าดิ้วนำหน้ายังพอป้องกันจากมีดได้บ้างได้บ้างนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับ Security Channel อีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Tactical Baton วันนี้เราอยู่กับครูต้นนะครับ ที เอ็ม ซี ครูฝึกของ เอส ที ของเราผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการใช้ Tactical Baton ครับ ก็เดี๋ยวครูต้นวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
ก็มาพูดคุยถึงเรื่องพื้นฐานการใช้ดิ้วก่อนว่ามันมีรายละเอียดยังไงคร่าวๆนะครับว่าแต่ละอย่างมีความสำคัญยังไงด้วยถึงจะเป็นต้องฝึก แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากเรื่องการใช้ดิ้วรับมือกับมีดซึ่งโอเคเดี๋ยวแสดงให้ดูว่ามีความเสี่ยงแหละนะครับ ส่วนใช้เทคนิคอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันว่ามันพอมีเทคนิคอะไรที่จำเป็น เพื่อที่ถ้าเกิดคนที่จำเป็นต้องใช้ดิ้วรับมือกับมีดเนี่ยจะต้องใช้ ไม่ใช่ว่าหมายความว่ามันจะชัวร์นะแต่ว่าดีกว่าไม่เป็นอะไรไม่ไม่รู้อะไรเลยนะ
ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวดูกันนะครับ
เรื่องการใช้ดิ้วนะครับ ส่วนใหญ่คนก็มาจะจะพูดถึงเรื่องการตีแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ตามหลักสูตรมาตรฐานเลยนะครับมันก็จะเริ่มจากการจับก่อน เพราะว่าถ้าการจับถือไม่ถูกต้องเนี่ยคนทั่วไปก็จะใช้แค่ข้อมือตีใช่ไหมครับหรือจับกันอยู่แค่หลวมๆลักษณะนี้ใช่ไหมครับหลวมๆลักษณะนี้ หรือจับกันแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่การจับที่ถูกต้อง เวลาจับเราก็ต้องจับให้แน่นนะครับแล้วข้อมือก็ไม่ต้องยืดมากเกินไปเพราะยืดมากเกินไปยังไงมันก็ไม่มีแรง เราต้องการให้ข้อมือมันล็อกเพื่อที่จะส่งน้ำหนักได้ทั้งตัวนะครับพอได้ถึงเรื่องการจับตำแหน่งที่จับถูกต้องแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเปิดปิด ซึ่งการเปิดปิดก็จะแยกออกเป็นจากสองตำแหน่งหลักๆ ก็คือพกนอกนะครับ ซึ่งพกนอกก็จะมีหลายตำแหน่งจะบางคนจะวางอย่างนี้นะครับอยู่ตรงข้ามอาวุธหลัก บางคนก็วางอยู่ด้านหน้าเป็นแนวนอนอย่างนี้ก็มี หรือบางที่ก็วางไว้ด้านหลัง ด้านขวา ถ้าเป็นพกในก็จะเป็นลักษณะของการพกเหน็บในกางเกงเลยนะครับ ซึ่งแล้วแต่กรณีมันจะเป็นต่างกันแค่ขั้นตอนในการคว้านะครับ ส่วนการเปิดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเปิดแบบที่ต้องมีการระมัดระวัง เวลาเราเปิดเนี่ยก็ต้องเก็บมาอยู่ใกล้ๆตัวโดยการดึงค่อยๆดึงขึ้นมาให้ปลายมันอยู่ใกล้ๆตัวตลอดเวลา การมันสะบัดและปลายมันเข้าหน้าก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ เวลาเปิดหลายๆคนตามปกติ Open to the ground เนี่ยเป็นท่าเปิดมาตรฐาน คนมันจะเปิดกันอยู่แค่นี้นะครับ หรือเปิดกันอยู่แค่นี้ ซึ่งถ้าเกิดดูที่เวลาผมเปิดเนี่ยอย่างเงี้ยข้อมันยืดหมดเลยใช่ไหมศอกข้อมือก็ยืด ซึ่งถ้าเป็นดิ้วที่มีน้ำหนัก หรือเวลาเราตื่นเต้นเราสะบัดแรงก็จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บตรงข้อได้เพราะมัน over extend นะครับ เราก็เลยต้องมานั่งปรับว่าโอเค เวลาเราเปิดดิ้วเนี่ยมันต้องเปิดกระชับติดติดตัวอยู่ในการ์ดด้วย ไม่ออกไปตีข้างๆเพราะเราไม่ต้องการให้ไปโดนอย่างอื่นนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้ออกไปข้างหลังเพื่อไปโดนคนที่ไม่ต้องการ กระชับอยู่กับตัวตลอดเวลาแขนก็ไม่ยืดมากเกินไป ข้อมือก็ไม่ยืดมากเกินไป นี่คือหลักการการเปิดที่จำเป็นต้องทราบ แล้วก็ดึงเข้ามาอยู่ในตำแหน่งการ์ดให้เร็ว ไม่ใช่เปิดเสร็จปุ๊บก็ยังแช่อยู่อะไรประมาณนี้ ในเรื่องการเปิดแบบอื่นก็ลักษณะเช่นการเปิดแบบการ snap open พวกนี้นะครับก็ต้องคอยระวัง เช่น ไม่ให้ขึ้นหัวสะบัดไปก็ตีขึ้นหัว ล็อกให้อยู่กับไหล่เป็นการ์ดที่พร้อมใช้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของท่ายืน พวกท่ายืนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการยืนล็อก หลายๆคนยืนมือตกลักษณะนี้มันก็จะไม่พร้อมตีนะครับเพราะยืนล็อกในตำแหน่งเพราะมันเป็นการเงื้ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็น load baton หรือ baton forward นะครับที่เอาไว้ใช้กับมีดตำแหน่งมันต้องอยู่พร้อมในการตีตลอดเวลา พวกนี้ก็คือเป็นพื้นฐานที่จำเป็นต้องทราบ เพราะว่าถ้าไม่ทราบยืนไม่ดี เช่น เข่าตึง ยืนลึกเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ตีลำบาก บิดสะโพกส่งไม่ได้ ยืนให้มันพอดีพอดี ย่อตัวลง พร้อมที่จะยุบตัว ยืดตัวเคลื่อนที่ นะครับ ถ้ายืนแล้วการเคลื่อนที่ก็สำคัญ เพราะว่าดิ้วเนี่ยเป็นอาวุธที่มีระยะ จะตีมันต้องรู้ระยะของมัน เขาเข้ามาเราก็สามารถที่จะปรับระยะได้ทำการตีได้ ในการก้าวจูนระยะ การย่อตัวยุบตัวในการตี พวกนี้สำคัญนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตีนะครับ การตีนี่ก็สำคัญมากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้ดิ้วทั่วไปก็มักจะขี้เกียจ คือกล้ามเนื้อมีหลายส่วนในร่างกาย แต่จะใช้แค่ข้อมือในการตีหรือส่งแค่แขนในการตี ซึ่งมันเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงความรุนแรงมันถึงไม่พอในการยับยั้งเป้าหมายนะครับ จริงๆแล้วดิ้วเนี่ยในหลักสูตรของ เอ เอส พี ก็จะบอกเลยว่าเขาจะให้ไล่ตั้งแต่ข้อมือศอกไหล่ สะโพกนะครับ เวลาสอนในลักษณะทุกวันนี้ก็คือประหยัดเวลาหน่อยก็คือบอกเลยว่าย่อตัวแล้วส่งสะโพกอัดเข้าหาเป้าหมาย direction ที่หนึ่งเนี่ยคือการตีแบบ action strike เนี่ยเราก็จะไม่ทำเราจะไม่ทำการเงื้อแล้วตีนะครับเราใช้วิธีการย่อตัวแล้วล็อกอยู่ในตำแหน่ง แล้วก็บิดสะโพกส่งไหล่อัดเข้าหาเป้าหมาย ข้อมือไม่ยืดศอกไม่ยืดนะครับ ยัดเข้าไปตีเฉียงลงสี่สิบห้าองศา อัดน้ำหนักเข้าไปที่เป้า ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้เนี่ย ต่อให้ทำแบบนี้เนี่ยอำนาจการยับยั้งมันก็ไม่ได้เรียกว่าสูงมาก เพียงแต่ว่ามันก็ยังสูงบ้าง มีน้ำหนักอัดเข้าไปที่เป้าหมาย มีอำนาจการยับยั้งเพิ่มขึ้น ต่อไปก็จะเป็นที่อีกทิศทางนึงก็คือการตีย้อนในกรณีที่เราอัดเข้าไปแล้ว แล้วมันเกิน center line ไปเยอะ เราก็ใช้วิธีการตีย้อน คนก็มักจะเข้าใจผิดว่าชอบตีหมุนอีกใช่ไหมครับ ต้องมานั่งแก้ ยืนให้ดีแล้วตียัดออก ซึ่งถ้าเกิดเราตียัดออกระยะมันอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราหมุนเนี่ยระยะมันจะสั้นลง ฝึกตียัดออกให้ดี แล้วค่อยดึงกลับมาที่การ์ดซึ่งการตี direction ที่สองอันนี้หรือ reaction เนี่ยก็สำคัญในกรณีที่รับมือคนมีมีดด้วย เพราะต่อไปเราขยับการ์ดแล้วตีเนี่ยมันก็ตีจากอันนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณเผลอหมุนแน่นอน ตรงนี้เปิดโล่งหมดนะครับ เราก็ต้องตียัดแล้วกลับมาตำแหน่งให้ทัน อีกอันที่สำคัญก็คือเป็น direction ที่สามหรือการเช็ค ซึ่งการเช็คนี่ถือเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของดิ้วนะครับ เป็นการกระแทกออก ซึ่งถ้าเราไม่ฝึกคนทั่วไปก็จะฝึกยืนห้อยๆ แล้วก็ดึงขึ้นมากระชาก ไม่มีการก้าวขาช่วย หรือก้าวขาแล้วดิ้วค่อยไป ไปแต่ดิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งไม่ใช่พื้นฐานที่ถูกต้อง เราก็ต้องมานั่งฝึกเก็บดิ้วอีกตำแหน่ง พร้อมจะเช็ครักษาระยะ ซึ่งอันนี้ในระดับเบื้องต้นก็จะฝึกกันแบบนี้ทำจนกว่าจะชินนะครับ ดิ้วไม่ตกเลย เช็คออกไปแล้ว ดึงพร้อมกับตีได้ หรือเช็คแล้วเช็คอีกต่อได้ ซึ่งก็จะไปต่อยอดกับการที่ในการป้องกันจากในหลาย ๆ ทิศทาง เพื่อเอาไว้รับมือกับเป้าหมายหลาย ๆ แบบ หลัก ๆ การโจมตีในหลักสากลก็จะมีทั้งหมด สาม แบบนี้เป็นหลักนะครับผมก็คือเป็นการตี direction หนึ่ง สอง และสาม ถ้าเป็น combo ตีบน ตีล่าง ลักษณะนี้เป็นหลักนะครับ
เมื่อกี้เราได้รู้ถึงหลักพื้นฐานนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตีเรื่องการเช็คของของดิวแล้วนะครับ อย่างที่ครูต้นเคยบอกไปว่าการมีอาวุธอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราสงสัยกันมานานนะครับ เพราะคราวที่แล้วเราเคยพูดกันไปแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องการใช้ดิ้วสู้กับมีดนะครับ
ครับ
ว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไง คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตนะครับ
ครับผม
ตามปกตินะครับคนใช้มีดเนี่ยผมแยกออกเป็นหลักๆสองประเภทจากระยะนะครับก็คือหนึ่งลักษณะที่มันกล้าๆกลัวๆ
ครับ แบบ
แค่แย่เข้ามาเฉยๆอ่า
ขู่ๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับกับสองก็คือแบบมีคอมมิชเมนต์ก็คือแบบพุ่งเข้ามา
ครับผม จะเอาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
อย่างน้อยต้องรู้ผลที่โรงพยาบาลอะไรประมาณนั้น
ครับผม
ซึ่งไอ้แบบหลังเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วเราไม่มีวันรู้เลยว่ามันเป็นแบบไหน
ครับไม่ครูต้นก็ผมใครใครสักคนต้องเสียอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ซึ่งลักษณะหลังเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ดิ้วรับมือยากมากที่จริงแบบแรกก็ยากแล้วอ่ะเดี๋ยวลอง
ครับ ครับผม
ถ้าคนที่ใช้มีดเป็นบางทีเขาจะยืนเอาข้างที่เป็น มีดนำหน้านะครับถ้าเป็นลักษณะที่เขายืนแล้วยังกลัวระยะอยู่เราพอสามารถตีได้
ครับผม ครับ
แต่แน่นอนย่อขานิดนึงเอามีดขึ้นมาสูงอีกนิดนึงแล้วพอพอผมจะตีก็ดึงแขนหลบอ่ะ อ่าแล้วก็พุ่งสวนเข้ามาเลยหรือเข้ามากันคว้าคว้าดิ้วด้วยเพราะสุดท้ายจริงมันคือระยะเดียวกันตั้งตั้งตั้งท่าไว้ตั้งท่าไว้ผมตีถึงใช่ไหม
ครับผม
ผมตีถึงใช่ไหมฟันแขนผมถึงไหม มันก็คือระยะเดียวกันแล้วถ้าเกิดผมยืนในการ์ดโหลดบาตองล่ะถ้าการ์ดทั่วไปที่เป็นการ์ดปกติมันก็คือระยะเดียวกันเลยเห็นไหม
ครับผม
มีดมีดยังอยู่ใกล้มากกว่าดิ้วอีกดิ้วต้องอาศัยเวลานานกว่าจะมาถึงแต่มีดมันถึงเลย
ครับ
ตั้งการ์ดมวย มีด มันได้ก่อนแล้วถูกไหม
ปุ๊บไปเลยครับ
ใช่ซึ่งมันอันตรายนี่ขนาดที่แบบมันยืนแล้วยังแบบยังกล้าๆกลัวๆไม่เข้านะโอกาสตีพลาดก็มีตีแล้วไม่อยู่ก็มีตีแล้วมันกันก็มีนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงสูงมากคนที่ใช้ดิ้วจำเป็นต้องอยู่ในการ์ดที่มั่นคงและรักษาระยะเพราะถ้าดิ้วนำหน้ายังพอป้องกันจากมีดได้บ้างได้บ้างนะครับแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือแบบที่สอง ผมเรียก
บ้าบ้า
แบบหมูป่าพุ่งชาร์จเลย
มา
ตั้งการ์ดแน่นๆเพราะว่าเราทุกทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดเจอคนใช้ไม้เนี่ยเรามีมีดทำไงตั้งการ์ดให้แน่นๆนะบุกเข้าไปแลกกันกูโดนให้แขนแทงมันได้ทีเดียวก็คุ้มแล้ว
ครับผม ครับ
นั่นคือเหตุผล เพราะฉะนั้นลองเอาซ้ายนำก่อนเอาซ้ายนำซ้ายนำซ้ายซ้ายซ้ายตั้งการ์ดไว้ตั้งการ์ดไว้เอาซ้ายนำตั้งการ์ดไว้
ซ้าย ครับผม
ขออนุญาตถือดิ้วผมนะ ไปจะเข้ามาบวกเนี่ย ถอยไปนิดนึง ซึ่งระยะเนี้ยถามว่าผมตีถึงเขากันได้เขาชาร์จเข้ามาก็ถึงเช่นกันเพราะว่าเราตีเนี่ยไม่ว่าจะแรงแค่ไหนก็ตามถ้าติดการ์ดคือจบ
โดนเหมือนกัน
อ่าคุ้มไหมแขนเขาอาจจะหักไม่หักก็ไม่รู้แต่เนี่ย
ไม่คุ้มเสี่ยง ซัดแน่ เข้าแน่นอนครับ
อย่างน้อยก็สาหัส
ครับผม
เพราะฉะนั้นในการใช้ดิ้วรับมือคนมีมีดเนี่ย
ครับ
ถ้ารู้ตั้งแต่แรกเราจะไม่ใช้การนี้เราจะยืนลักษณะนี้เลย
การนี้แทนนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาพุ่งมาเนี่ยผมหมายที่หน้าอาจจะเพราะมีปฏิกิริยาที่เขาจะกระตุกตัวออกได้บ้าง
ครับ
แต่ในกรณีที่หมายหน้าไม่ได้เขาเขากาดแน่นพุ่งเข้ามาเต็มที่เนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการป้องกันมีดไม่ถึงตัวก่อนถ้าเกิดผมยืนอยู่ในลักษณะนี้จังหวะที่เขาแทงมา มันยังพอกระแทกได้ ซึ่งในการกระแทกเนี่ยปกติเราก็กระแทกกันค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมครับ
ครับผม
อย่างเวลาแทง
อันนี้เบาๆก็ได้ครับ
อ่ะโอเคเวลาแทงเข้ามาเนี่ย
ครับฮึบ
ถ้าผมกระแทกแค่นี้เรียบร้อยครับเสียหลักเพราะอะไรเพราะมันไปแต่ดิ้ว ไม่มีน้ำหนักตัวตามไปเห็นไหม
balance ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับแล้วยิ่งถ้าเกิดโดนจับโดนคว้าอยู่ด้วยในกรณีที่เขาเข้ามาได้แล้วคว้าสิ่งแค่นี้รูดเลย
ครับผม ครับ ฮึบ
ในการป้องกันการแทงที่ดิ้วเนี่ย
ครับ
พอเขาแทงเข้ามาผมต้องใช้น้ำหนักตัวอัดลงไปพอรู้สึกนิดนึงแล้วเนาะอ่าเพราะฉะนั้นการเช็คนอกจากใช้โจมตีแล้วเนี่ยมันใช้ในการป้องกันในทุกทิศทางด้วย
ฮึบ อ่า ครับผม ครับ ครับผม
และนอกจากการที่เราเช็คแล้วเนี่ยมันก็ต้องตามมาด้วยการรักษาระยะเพิ่มเติมแทงแทง
ครับผม ฮึบ
ผมบล็อกเสร็จปุ๊บถ้ายังไม่จบเขาโหลดมีดกลับไปเพื่อแทงต่อผมยังพอออกเลยต่อซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างเช่นแทงเข้ามาแล้วค้าง
อ่า เออ ครับผม ฮึบ
ปักผมเคลียร์ออกผมเข้าชิดตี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 แล้วค่อยปลดมีดอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดว่า กระแทกแล้วออกเพราะในบางกรณีบางกรณีถ้ากระแทกไปแรงๆมันนิดนึงมันก็จะเริ่มรู้สึกเจ็บนิดนึงมันก็จะกระตุกเราก็กระแทกออกแล้วก็ตีออกเพื่อรักษาระยะต่อพวกนี้
ครับผม
คือสิ่งที่ต้องฝึกเพราะมันจะมีเงื่อนไขเช่นกระแทกแล้ว มันออก
ครับแต่ถ้าไม่
แล้วมันกลับเข้ามาอีกเราก็กระแทกต่ออ่าเพราะถ้าเกิดเราฝึกเช็คแล้วหลายคน
ครับผม
เคยฝึกดิ้วกับผมจะเห็นผม mention ว่า เช็คแล้วดิ้วห้ามตกเพราะอะไรแทงเข้ามาเช็คดึงแขนกลับไปดิ
ปึ๊บ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง
อ่าก็ก็ดิ้วตกไง
ปึ๊บ เรียบร้อย
แล้วเกิด
ปึ๊บจังหวะสอง
ผมก็ยังกลับมา
ปึ๊บ ปึ๊บ
เราค่อยว่ากันต่อ
อ่าสุดยอดครับ
มันห้ามตกผมถึงต้อง mention ไว้ตลอดถูกไหม
ครับ
ผมถึงบอกห้ามลูดลูดเกิดอะไรขึ้น
ปึ๊บ บับต่อเลย
ลูดไม่ได้ช่วยอะไรผมต้องการน้ำหนักไปตรงนู้นทุกอย่างในพื้นฐานมันจะมา
ครับผม
support กันหมดครับ
ครับ
โดยเฉพาะปัญหาที่เป็นลักษณะนี้เพราะว่าในหลักสากลแล้ว คนใช้ดิ้ว เจอคนมีมีด
ห้ามสู้ใช่ไหมครับ
ผมขว้างดิ้วใส่ครับชักปืน ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ law enforcement แต่ในกรณีที่เราไม่มีอาวุธทางเลือกอื่นแล้วมีแต่ดิ้ว
ครับผม ครับผม
ไอ้พวกนี้ก็จำเป็นต้องรู้เพื่อให้การเสี่ยงของเรามีเปอร์เซ็นต์รอดสูงขึ้นแต่ผมก็กล้ารับประกันอย่างนึงนะครับว่าคนใช้ดิ้วเจอคนมีมีดต่อให้เก่งที่สุดก็
ครับผม
ห้าสิบ ห้าสิบ
ครับผม
ไม่ได้หมายความว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะเพราะว่า อย่างกระแทกตรงนี้เจ็บใช่ไหมตะกี้
ครับผม เจ็บครับ
เพราะเรายังไม่มีอะดรีนาลีน
ครับผม
แต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเจอแบบบ้าๆหน่อย
มันเมายาอยู่มีอะดรีนาลีนเนี่ยมันกระแทกไปเสร็จปุ๊บปากเข้ามามันอาจจะไม่เจ็บมันเจ็บแหละมันกลับไปเจ็บที่บ้าน
ว้าปึ๊บ ครับผม แต่มันทนแล้วมันจะสู้ใช่ไหมครับครับผม
อ่าใช่เพราะฉะนั้นแค่กระแทกออกไปแล้วการ์ดไม่ตกก็ไม่พอเขาถึงต้องฝึกเคลียร์เนี่ยให้หัวกระแทกเพื่อนนั่นด้วยทุกอย่างมันต้องมา
อ๋อ ครับผม
support กันหมดถูกไหมโอเคหัวใกล้เอาหัวก่อนแล้วกันแล้วตีต่อเราสร้างระยะ
ครับผม อ่าครับ ครับ
พวกนี้เป็นเทคนิคที่จำเป็นต้องรู้
ครับ
ถ้าไม่รู้เราใช้ดิ้วสู้กับคนมีมีด
ครับผม
ตายอย่างเดียวนะครับ
ก็อย่างที่เห็นเนาะว่าเมื่อกี้ครูต้นสาธิตให้ดูแล้ว ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีดเนี่ยมีข้อได้เปรียบกว่าดิ้วมากมายขนาดแค่ลำพังมีดเองใช้ปืนสู้เนี่ยยังถ้าระยะมันมันถึงระยะของมีดแล้วเนี่ยการ
ก็ยังอันตรายอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังอันตรายเลยใช่เพราะต้องใช้การฝึกฝน
ครับผม
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นใช้ดิ้วสู้กับมีดเนี่ยคุณต้องยิ่งฝึกเข้าไปอีก และต่อให้คุณฝึกเก่งเท่าไหร่อย่างที่ครูต้นบอกก็มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ อยู่ดี
เสี่ยงอยู่ดีครับ
ใช่ เพราะว่ามีดมันเป็นอาวุธที่จับถึงตายแล้วก็มีความอันตรายสูง มีความได้เปรียบเยอะนะครับ
ครับผม
ดังนั้นแต่ว่า แต่อย่างไรก็ตามนะคุณต้นนะถ้าเกิดว่า มีดิ้วก็ยังดีกว่ามือเปล่า
ครับ
ต้องไหม
มันมีหลายแนวทางครับต้องบอกงี้ถ้าคนที่ถนัดมือเปล่า ไม่เคยฝึกดิ้วมาก่อนถนัดมือเปล่ามากเลยเขาก็อาจใช้มือเปล่ามันเข้า control ได้ เวลาแทงมาเข้า
อ่า
control เข้าคว้าเพื่อที่จะทำการอัดกระแทกต่อ
รวบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่าเช่นแทงครับผมเข้ายัดปุ๊บเงี้ยมันก็ยังพอ
อ่า
control ได้บ้างอัดแล้วผลักออกอะไรก็ว่าไป
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่ความชำนาญของบุคคล
ความถนัดของแต่ละคน
ความถนัด
นั้นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบไม่เคยฝึกอะไรเลย
ใช่ครับ ไม่เคยฝึกอะไรเลย
มีดิ้วกับมือเปล่า
หนีป่ะครับ
ถ้าเห็นแต่ไกลคนมีมีดมาเราเห็นมีดแต่ไกล
หนีไหมครับ
หนี
หนีก่อน
หนีดีกว่าครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เห็นมาก่อนเช่นจู่ๆมาขอต่อบุหรี่เดี๋ยวผมชักมีดจี้เลย
ครับ ปุ๊บปุ๊บปั๊บ
อ่า
อ่ะ
อ้าว
มาทดลองพระเพลอะอะไรอย่างนี้นะ
ยอม ยอมปลดให้
อ่า
ก็ไม่มีอะไรสู้เขา
ครับ
ก็อาจจะรอดได้
อ่าเราก็อาจจะรอดได้แต่มือก็ต้องรอพร้อมเพราะถ้าเกิดเราให้ทุกอย่างแล้วมันไม่จบ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะพอ ไปต่อได้ประมาณ
อ่า
ดีสุดก็หนีดีกว่าครับใช่ไหมครับ
แต่ awareness เราต้องดีถ้าเกิดเราไม่มีการระวังป้องกันใดๆ
ครับผม
ใช้มือถือเล่นนู่นนั่นนี่แบบตอนนี้
เมออยู่ครับ
มันก็ถึงตัวได้แต่ถ้าเราเห็นตั้งแต่แรกโอเคจบ
บ้าวิ่งมาข้ามถนนมาแล้ว
อ่าอย่างนี้เราวิ่งตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ครับ
อ่า
โอเคครับ
ก็มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
อ่าก็หลักๆอะครับไม่ว่าจะสนใจการใช้อาวุธอะไรก็ตามนะครับพยายามศึกษาก่อน ดูเยอะๆศึกษาเยอะๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสองแนวความคิดเสมอไม่ว่าอาวุธอะไรก็ตาม
ครับผม
แบบนี้ใช้ได้แบบนี้ใช้ไม่ได้ศึกษาทั้งสองด้าน
ครับ
แล้วก็นำมาประมวลกันว่าจริงๆแล้วอะไรที่ make sense